ยามาฮ่า present มัมเท่งโหน่ง Festival ว้าวว้าวมโหฬารความสนุกร้องเล่นเต้นเซิง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาอยู่กับพวกเราสองคน
เหมือนเดิม
ใช่เลิฟครับผม
อาทิตย์นี้เจอก็ให้ตลอดเวลา
นะฮะอาล่ะวันนี้ก็เรียกว่าเดี๋ยวเตรียมตัวสนุกสนานเต็มที่แน่นอนนะครับกับ
ใช่ เจอเราสองคนรับรอง
เอ่อ
อัปเดตแน่นอน
เรื่องราวข่าวข่าวของดาราศิลปินนะฮะ M-Focus จัดให้นำมาเสนอที่แบบติดขอบจอทีวีเลย
ค่ะ อาทิตย์นี้เจอสองคนบ่อยเนาะ คนอื่นเขาหยุดหมด
อือหือ เขาหยุดแต่เราสู้ตายเออนะฮะ
เออ อะ
อ่ะนี่มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยดีกว่าพี่ก้อยครับ
เออ
หนุ่มหล่อคนนี้มาริโอเมาเลอร์นะฮะเขาบอกว่าข่าวเช้าเยอะแต่ไม่ท้อเออ
ค่ะ โอ้ยพอเลิกกับกุ๊กกิ๊บปุ๊บนะ ไหนจะยืมเงิน
อือหือ
ไหนจะมีข่าวกับสาวใหม่ว่าแอบไปกิ๊กกันอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
ไหนจะมีข่าวแบบย้ายผู้จัดการส่วนตัวเป็นก้าวอีกแล้วอะไรอย่างงี้
เออแต่จริงๆไม่เป็นไรหรอกถือว่าถือว่าเขาดัง
ดูข่าวเยอะเนาะ เออ พระเอกสามร้อยล้าน
อือหือนะฮะ
ทุกวันปกติเขาจะบอกว่าพระเอกร้อยล้าน เต๋อเป็นพระเอกร้อยล้าน
เออ
คนนู้นเป็นพระเอกร้อยล้าน นี่มาริโอมาสามร้อยล้าน
สามร้อยล้าน เออนะฮะเอาล่ะเราไปเจอหนุ่มมาริโอในงานของสามมงคลฟิล์มเราก็เลยจับมาสัมภาษณ์ฝากครับ
อืม ค่ะ
มันก็ไม่เหนื่อยหรอกครับเพราะว่ามันข่าวก็บางอย่างมันก็เป็นแค่ข่าวอะไรเงี้ยแหละแต่ว่าโอ้ก็ รับมือกับมันเราก็ โอ้ก็แบบมันก็มันก็ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ถ้าเรามองมันเป็นด้านที่ดีมันก็ดีครับเพราะว่าเราเราผมเวลาผมเจอปัญหาหรือเจออะไรเงี้ยหนักๆผมก็จะไม่ได้คิดว่าไอ้นี่มันเป็นสิ่งที่เราเรา เราจะ ไปเครียดกับมันหรือว่าจะไป ไปแบบ จะไปดาวกับมันอะไรเงี้ยผมจะคิดว่าแบบเออมันเป็นประสบการณ์เนาะมันเป็นมันมองมองมันเป็นเออเราจะแก้มันยังไงดีไม่ใช่ว่าพอมันเข้ามาแล้วเราจะเครียดกับมันอะไรเงี้ย ก็มันต้องเหนื่อยอยู่แล้วครับทุกคนเนาะต้องมีเหนื่อยแหละครับท้อครับท้อมีฮะแต่ไม่ถอยนะครับ
อืมท้อยังไงบ้างในความรู้สึกเรา
ท้อก็แบบเออทำไมมันต้องมีเรื่องแบบนี้มันไม่จริงหรือว่าอะไรเงี้ยบางทีมันก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยเราก็อย่างที่โอบอกว่าจะท้อได้ฮะแต่ว่าอย่าไปถอยมันต้องเดินต่อไปสำหรับโอโอไปห้ามไม่ได้หรอกครับแล้วก็ไปคิดว่าเออมันจะเป็นแบบไหนแบบไหนไม่ได้หรอกเพราะว่า เออเราจะไปห้ามพี่ๆนักข่าวเขามาถามนู่นถามถามนี่อะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้เราไปห้ามพี่เขาไม่ได้มันเป็นงานเขาอะไรเงี้ยเราเข้าใจแล้วก็เออเราก็ตอบตามที่เราตอบได้ถ้าเราอันไหนเราตอบไม่ได้เราผมก็จะบอกพี่ๆเขาตรงๆว่าเออเราไม่สะดวกครับอะไรเงี้ย
มี โอกาสนะได้สัมภาษณ์มาริโอเองก็เลยถามว่าแบบท้อไหมเวลาเจอข่าวเยอะๆอะไรเงี้ยเขาบอกว่าก็ท้อนะแต่ไม่ถอยเออชอบคำนี้แบบข่าวเป็นของคู่กันอะไรอย่างเงี้ยถ้าท้อมากๆก็แบบหันไปมองคนข้างๆแล้วก็จะรู้สึกว่าหายเหนื่อยเออชอบแง่คิดของเขาอะทั้งที่แบบว่ายังไม่โตมากแต่แง่คิดเขาดีมากอะไรเงี้ยถามว่ามีกระแสข่าวเยอะแบบนี้รู้สึกไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าก็สู้ครับพี่อะไรอย่างเงี้ยฝรั่งไงก็สู้ครับพี่อะไรอย่างเงี้ยผมแบบมันไม่จริง
ครับผม อือหือ อืม แต่มาริโอเป็นคนดีจิตใจดี
เออไม่จริงอะไรเงี้ยมันไม่จริงครับอะไรอย่างเงี้ยมันไม่จริงครับเวลาเจอเงี้ยมันไม่จริงครับพี่อะไรอย่างเงี้ยสำเนียงเขาไม่จริงครับพี่อะไรอย่างงี้เออ
อือหือ ตลกดีนะไปยืมเงินกุ๊บกิ๊บได้ยังไง
อืมเขาบอกว่าตอนนี้ก็ยังคุยกับกุ๊บกิ๊บนะ
มาริโอน่าจะรู้ <laughs> น่าจะรวยกว่าป่ะ
เขาบอกว่าเขาเขาก็ยังคุยกับกุ๊บกิ๊บอยู่ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีอะไรอย่างงี้อืมมาที่ข่าวต่อไปบ้างคู่นี้น่าอิจฉา
ทำงานได้เยอะมาก ก็เป็นเพื่อนกัน นะฮะอ่ะ เออเขาน่ารักกันนะสำหรับพี่บิ๊กกับพี่เบนเบนนะฮะเออ
เออ เออแผนด้วยปีหน้าแต่งแน่นอนฟันธง
เออก็เขาเพิ่งจบโท
เออ
แล้วเรียนคณะเดียวกับเลิฟใช่แต่คนละเอกนะก็เจอกันบ่อยแล้วก็แต่ว่าแต่ว่าตอนเขาเรียนเขาก็ไปด้วยกันตลอดไปทำกิจกรรมใช่เขาช่วยเหลือกัน
ที่ที่เดียวกับเลิฟ อืม อืม ก็น่ารักเนาะ คู่นี้นี่แต่งไปเถอะพี่มิก
นะฮะ
ฉันไม่จะแต่งเลยทำไมรู้ป่ะแต่งเสร็จแล้วข่มพี่ชาย
ทำไมฮะ เอ
อืมแต่งแล้วต้องแต่งแล้วต้องมีลูกก่อนนะแล้วหันไปข่มพี่ชายมีน้ำยานี่มีน้ำยาอะไรอย่างนี้
อท้องก่อนนะมีลูกเลย เออ เอาละฮะทั้งคู่จะว่ายังไงนะฮะเดี๋ยวเราไปฟังกันครับ
ค่ะ
ก็ไม่ก็เดี๋ยวอันนั้นคงต้องเป็นเรื่องของอนาคตถ้ามีน่าจะมีแหละเนอะมีแน่แต่ว่าตอนนี้พยายามตะล่อมให้เรียนปริญญาเอกด้วยกันอยู่อาจจะอาจจะคณะเดิมครับคือไอ้เรื่องเรียนเนี่ยมันมันไม่มันไม่น่าจะใช่เรื่องใหญ่มันอยู่ที่เวลาเราจ่ายเงินไปแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้เงินเยอะดังนั้นถ้าเกิดไปแล้วมันมีแต่เดินหน้ามันไม่มีคำว่าถอยไงดังนั้นถ้าเกิดเราจะตั้งใจจะทำอย่างนั้นแล้วก็คือ
แต่เรียนมันยากไปสำหรับเบนนะจริงๆมันก็ไม่ได้เรียนยากไปแต่ว่าสำหรับเบนเองเบนไม่ได้ใช้
อืม
ถ้าไปเรียนเบนจะเรียนโทอีกตัวหนึ่งที่แบบที่เบนได้ใช้จริงๆแล้วก็ไม่เสียเวลามากอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือตอนนี้งานเยอะด้วยอะละครเยอะแล้วก็เลยรู้สึกว่าถ้าเรียนมันต้องใช้เวลาเพราะก่อนหน้านี้เบนมีช่วงหยุดพอดีก็เลยแบบเออได้ไปเรียนเยอะหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าคงต้องเริ่มเริ่มหาโอกาสเข้าไปคุยแล้วล่ะครับช่วงนี้ถ้าเกิดจะแต่งปีหน้ามันได้แต่เกินเกริ่นนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเป็นเรื่องเป็นราวอะยัง
เขายังไม่แต่ง
ได้ยินจากปากแล้วว่าปีหน้าเนี่ยแต่งปีนี้ไม่แต่งไม่ทันแต่งไม่ทันแล้วหาอะไรไม่ทันแล้ว
อือหือ ใช่ปีนี้ไม่ทัน ใช่นะฮะเขาอยากเรียนเอกด้วยนะแต่ก็ต้องมีโอ้แต่มันจะไม่มีเวลาหรือเปล่า
ขอเป็นปีหน้าแล้วกันเนาะ โอ้ เธอถ้าเรียนเอกเนี่ยเธอต้องคิดเลยนะเวลาเธอจะหายไปอีกอะ
ใช่
รับงานละครก็น้อยลงแหละพระเอกมันเรียนยากกว่า
อือหือ มา
ด็อกเตอร์เลยนะเธอ
เออนะฮะ
เออ อะ
อ่ะมาที่สาวมากกี้ครับผมนะฮะ
ค่ะ
plan ครับสงกรานต์เที่ยวเหนือนะครับแล้วก็ไม่หวังได้เงินคืนจากคดีเอ่อทัวร์โกง
อืม นี่ต้องบอกว่าดาราบ้านเราเนี่ยโดนโกงตลอดเวลา
ก็เนี่ยเอ่อรู้จักเพื่อนแก๊งเนี้ยเริ่มรู้จักนะก็ไปคุยคือตอนแรกเขาตกลงไว้แล้วนะว่า
อืม อืม
เขาจะไม่ไม่ไม่ออกมาบอกเออก็ให้มันผ่านผ่านไปนะแล้วคนที่ตกลงคือหนุ่มบอยสรุปว่าหนุ่มบอยเป็นคนสัมภาษณ์ทุกคนงงหมดซึ่งซึ่งสัมภาษณ์ครั้งที่แล้วยังงงว่าทำไมไปถามหนุ่มบอยเพราว่าคนที่โดนโกงคือสาวมากกี้
อืม <laughs> อ่าอ่า เออ
คือตัวตัวเขาเรียกอะไรตัวการเนี่ยคือคนหาทัวร์คนรวมเงินเพื่อนทุกอย่างคือมากกี้ในกลุ่ม confirm กับ
อืม เออ
love มาแล้วและที่สำคัญพอโดนโกงปั๊บสาวมากกี้ก็บอกเฮ้ยโดนโกงทุกคนเอาเงินมาใหม่สิแล้วก็ไปเที่ยวกันใหม่
เออ เออ
<laughs> ชอบเนาะตรงเนี้ยฮะ เออ
เป็นดาราก็ดีเว้ย เป็นแบบนี้อะไรอย่างงี้ เขาก็ออกมาอัปเดตว่าล่าสุดก็ได้มีการพูดคุยกันแต่
เออ
แต่คดีจะเป็นยังไงนะ ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้าง เราไปถามสาวมากกี้กันดีกว่าค่ะ
ขึ้นเหนือค่ะ ไปเชียงใหม่ค่ะ ไปกับเพื่อนค่ะ ไม่ยาวค่ะ คดีเรื่องทัวร์ตอนนี้คดีคืบหน้ายังไง มีคนดูแลให้ค่ะ แล้วเรา เออเราให้เขาดูแลให้ เพราะเราไม่ค่อยรู้เรื่องทางกฎหมายเท่าไหร่ ให้เขาดูแลให้ค่ะ เอ่อคืบหน้าไปบ้างนิดนึงค่ะ สามทหารเสือสาวค่ะ on air ทุกวันพุธพฤหัสสองทุ่มครึ่งหลังข่าวของกี้เป็นตอนเอ่อมนจันทรา
นะฮะก็ล่าสุดไปเที่ยวญี่ปุ่นเออเห็นไหม
เออ ถึงจะโดนโกงไม่เป็นไรเห็นไหม
ไม่แต่แต่ครั้งที่นั้นเขาก็คือไปอังกฤษไปอะไรก็คือเขาออกตังกันใหม่นะ
เออ โดนกี่แสนล่ะ
คนละประมาณเกือบแสน
ใช่ เพราะอังกฤษก็แสนกว่าบาทอะไรอย่างงี
ใช่ อืมคนละก็โกงไปเกือบล้านอ่ะ
้ ไม่ไม่ไม่แป๊บเดียวเองทำงานสองชั่วโมง
เออนะแต่ว่าแต่ว่าแอบบอกแอบบอกนะก็ไปถามมาไปคุยส่วนตัวเขาบอกว่าคือจริงๆเขาไม่ได้แบบบางคนอาจจะบอกว่าหุยเป็นถึงดาราขนาดนี้บอยปกรณ์มากกี้ทำไมไปปล่อยให้โกงเฮ้ยทัวร์เนี้ยคือเขาเป็นบริษัททัวร์จริงๆคือมากกี้ฟลุกมากเพราะก่อนหน้าที่มากกี้จะไปเนี่ยพี่อันทองก็ไปมาใครก็ไปมาไม่มีใครโดนนะ
ทำงานสองชั่วโมงเบาๆเออเออ อืม แต่ไม่โดน
<laughs> เขาใช้บริษัทนี้กันมาหลายปี
อ้าว
ช่องสาม
มากกี้โดนปุ๊บไปปุ๊บกองเลย
เข้าคุกไปเลย
เออ ชอบเยี่ยมเยี่ยม
เออนะฮะ
อ่ะ น้องแต้วออกบอกค่ะ
อ่า
ว่าไม่กดดันนะ ละครสุภาพบุรุษจุฑาเทพไม่ดัง
กระแสไม่ดีเลยเท่าเท่าจริงๆก็เข้าไปดูในพวกตามเว็บไซต์ต่างๆคนก็สงสัยเยอะเรื่องกระแสไม่ดีอาจจะเป็นเพราะว่าเขาโปรโมทมากไปหรือเปล่าทำให้คนคาดหวัง
อืม อืมอืม เขาจัดกิจกรรมเยอะด้วย
อืมเพราะพอคนคาดหวังก็อารมณ์แบบหลายๆอย่างพอคนคาดหวังแล้วมันไม่ถึงอ่ะ
มันไม่ถึงไงเออพระเอกใหม่ด้วยหรือเปล่าแต่ก็ยังมีน้ำยาเดิมนะ
อืม อาจจะนะฮะ
หลายคนนะเออแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมครั้งนี้ถึงฉุดแล้วแบบ
เออ นะฮะ
ดึงกระแสไม่ได้ ปกติเนี่ย ถ้ารวมกันห้าหกหน่อขนาดนี้กระแสต้องดีมาก
น่าจะได้ก็เขาบอกว่าที่อันเนี้ยที่เข้าไปอ่านพวกพวกเขาวิเคราะห์เขาบอกช่องสามเนี่ยพลาดสองเรื่องก็คือสุภาพบุรุษจุฑาเทพ
อืม ค่ะ ค่ะ
กับเนี่ยเออของพลอยอะไรนะเออบ่วงบาปแต่เผอิญบ่วงบาปเนี่ยเขามันเข้มข้นจริง
แรงตอนปลาย
ทำให้เรตติ้งอ่ะขึ้นเป็นเลขหลักสองหลักเลขสิบอ่าแต่ว่าของสุภาพบุรุษจุฑาเทพมันไม่มีตัวใช่ไม่ขึ้นสักทีอืมเพราะว่าคนอ่ะคาดหวังสองเรื่องนี้ไปมาก
อืม ไม่ขึ้นสักที เออเพราะอะไร อืมอ่ะ
อืม
สาวแต้วจะรู้สึกยังไงนะ เรามีเสียงสาวแต้วมาให้ฟังกันค่ะ
เออไม่
ไม่กดดันเท่าไหร่นะคะ คือเหมือนกับ เราก็เป็นกำลังใจให้กับทุกเรื่องค่ะ แล้วอย่างเมื่อวานก็เป็นตอนแรกที่ปวรุษ on air เราก็ได้ดูแล้วเราก็รู้สึกว่าเป็นที่น่าพอใจเหมือนกันนะ แล้วก็จริงๆธราธรเขาก็มีเสน่ห์ในของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบไม่อยากไม่อยากให้แบบว่ามองว่าแบบ เหมือนเอามาเป็นเรื่องเปรียบเทียบอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าเหมือนอยากให้เออมองว่ามันเป็นแบบเรื่องเดียวกันนะคะ ครั้งแรกค่ะ ก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าทั้งสองคนก็เราก็ติดตามผลงานแล้วเราก็เออชอบชอบ acting ชอบอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างแล้วก็ดีใจที่ได้ได้ร่วมงานค่ะ ก็เป็นการถ่ายทำที่แบบชิลๆค่ะ เพราะว่าเหมือนเราไปเก็บ บรรยากาศซากุระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เที่ยวไป ถ่ายไปค่ะ พอช่วงที่ปิดกล้องก็เข้ามาก็เรื่อยๆ ไม่ได้แบบวิ่งชนอะไรค่ะ
มีคิวอะไรชนกันบ้างไหมคะ
ก็มีเวียงร้อยดาวกับรัชชานนท์แต่ว่าเออเป็นเป็นจากค่ายเดียวกันก็เลยจัดจัดเวลาง่าย
อื
ก็ไม่กดดันก็
มไม่กดดันอย่างที่บอกไป
ก็ ก็ไม่ต้องเอามาเปรียบเทียบ
ชิวๆไม่ใช่ผู้จัดนี่
เออก็ไม่ใช่ผู้จัดเออ
<laughs> ถ้าเราเป็นผู้จัดเราก็กดดันดิ
อืมคงคงโดนเหมือนกันนะว่าทำไมทำ
เออนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ารวมรวมขนาดนั้นหลายคนนะมีใครบ้างมีเกส
เออเยอะอ่ะ
มีโป๊ป
เออ
มีใครอีกโอ้ยอีกเยอะอะ
โหเยอะเยอะมากแล้วก็แบบปั้นดาราใหม่แต่ว่าเท่าที่เท่าที่คิดนะเห็นเขาบอกว่าด้วยบทประพันธ์บางทีดึงเรื่องมาแบบมันไม่แซ่บอ่ะคนไทยไม่ชอบอ่ะ
อีกเยอะอะ อืม แหมแต่บางครั้งถ้ารวมหนุ่มหล่อขนาดนี้ก็นิดนึงปะ
แหมแต่มัน
นานาจิตตากลับไปพูดแล้วอ่ะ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 พัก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 
เออ มา โอเคช่วงหน้านะฮะเดี๋ยวเรามีข่าวฮอตฮอตมารอคุณอยู่ในช่วงของ Star Focus ครับ